It's 1976. And the future has arrived.
สวัสดีครับ กับผมนายเดมอนนะครับ แล้วก็เจอกันอีกกับรีวิวเกมเก่า นะครับรอบนี้ก็เป็นเกมอินดี้ที่
But here's the skinny. We at Cronus need you.
ว่าก็ไม่ได้เก่ามากนะครับ เปิดตัวเมื่อปี 2021 ก็ใน
Cronus was formed after a dome-like structure was discovered 5 years ago.
เกมนี้ก็คือ Encased นั่นเองครับ Encased นะครับเป็นเกม ที่เปิดตัวเป็น
Was it from our ancient past?
ทางการในปี 2021 แต่จริงๆแล้วเกมนี้เป็นเกมที่เปิดให้มี Kickstarter ตั้งแต่ปี
Was it made by aliens? Does it run on perfectly harmless nuclear power?
2018 นะครับ โดยมี เป้าหมายที่ว่าจะสร้างเกมตามแบบ
We need to know, and humanity is waiting for you to help unlock its secrets.
ต้นฉบับอย่าง Fallout นะครับ ในที่นี้หมายถึงภาค 1 และ 2 นะครับ แต่ ดำเนินเนื้อเรื่อง
Descend into the dome itself and join one of our incredible research teams.
ในรูปแบบของตนเอง ซึ่งเกมเอง ก็ได้เข้า Steam ในรูปแบบของ Early Access นะครับ
The only question is, which wing of Cronus is the best fit for you?
ก่อนจะ เปิดเป็นทางการ ในปี 2021 แม้จะตามรุ่นพี่อย่าง Fallout นะครับแต่เกม
If you like taking orders,
ก็ได้สร้างเนื้อเรื่องใหม่ของ ตนเอง
cracking heads, ultraviolence, and guns, lots of guns,
โดยเนื้อ เรื่องนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโดมปริศนาที่มาปรากฏบนโลก
then the Black Wing is for you.
แล้วก็รวมเทคโนโลยีแปลกๆไว้นะ ครับ
Can you build and repair incredible technology, but not expect any credit for it?
ซึ่งเราก็ได้เข้าไปในทำงานในโดมดังกล่าว แล้วก็ได้รับภารกิจสุด อันตรายเป็นภารกิจ แรก
You sound like an engineer to us.
ส่วนจะเป็นไงต่อนั้นก็ต้องไปลองเล่นเอง ครับ
Welcome to the Blue Wing. Are you a doctor, scientist, mathematician, or any other type of brainy?
Encased นะครับเป็นเกมแนว RPG Turn Based นะครับที่เราสามารถสร้างตัวละครออกมา เอง
We've got you covered in the White Wing.
โดยเริ่ม จากการเลือกสายอาชีพ ซึ่งอาชีพที่ว่านะครับก็มี
You like taking credit for the hard work of others, but never do anything yourself?
ผลกับการดำเนินเนื้อ เรื่องแล้วก็ผลของ skill เริ่มต้นด้วย แบ่งออกเป็น 5 สายก็คือ Silver Black Blue White Orange ตามสีนั่นแหละครับ
Those forms won't fill themselves. That's Management Mister and the Silver Wing awaits.
โดยแต่ละสีนะครับก็แบ่งหน้าที่ของมันอยู่ก็คือ
Are you a criminal, prisoner, or have no discernible skills whatsoever?
อย่าง Silver นะครับจะเป็นพวกฝ่ายบริหาร ส่วน Black จะ
Then you're coming to the Orange Wing,
เป็นพวกการ์ด Blue ก็จะเป็นวิศวกรอย่างนี้นะครับ
like it or not. Are you ready for adventure?
แล้วก็ผลของอาชีพนะครับก็มีผลกับการทำ
Are you ready to make the change with us?
quest ด้วย เช่นถ้าคุณเลือก Silver นะครับที่เป็น อาชีพ สายบริหาร
Are you ready to love it so much that you'll never want to leave?
จะไม่สามารถรับ quest จาก Orange ได้นะครับที่เป็นนักโทษ
Then join Cronus and take the second giant leap for mankind under the dome.
ต่อมานะ ครับคุณก็จะได้เลือกส่วนของ Status นะครับแล้วก็ skill feat โดยเกมนี้นะครับ status จะไม่สามารถเปลี่ยนได้ตลอดเกมครับ มีทางเดียวที่สามารถเพิ่มได้คือการเลือก feat เท่านั้น จะมีให้เลือกก็ทุก3เลเวลนะครับ เริ่มที่เลเวล3ส่วน skill นะครับจะได้ทุกเลเวล โดยค่า skill จะคำนวณจากค่า status Intelligence นะครับ เพราะงั้นการอัพ status เกมนี้ครับต้องวางแผนให้ดีครับ ส่วนตัวนะครับใช้เวลากับการสร้างตัวเนี่ยลองเล่นแล้วก็สร้างใหม่หลายชั่วโมงมากครับก่อนจะเข้าใจระบบ แต่อาจจะเพราะความยากนะครับทำให้ผมติดเกมนี้พอสมควรเลย ต่อมาก็พูดถึงระบบการเล่นบ้างครับ ทุกการกระทำของเรานะครับสามารถได้ค่า EXP หมด การเปิดกล่องการขโมยของเพราะงั้นเกมนี้นะครับแค่ด่านฝึกฝนก็สามารถขึ้นถึงเลเวล3ได้ถ้าคุณขยันพอ แล้วก็ตัวเกมนะครับมีระบบความเหนื่อยเข้ามาด้วย ซึ่งจะมีบังคับในทุกระดับความยากของเกม โดยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเวลาผ่านไป รวมถึงเมื่อเราใช้ skill ในการดำเนินเนื้อเรื่อง เช่นการแฮ็กนะครับสะเดาะกุญแจ หรือการใช้ skill ต่อสู้บางอัน โดยค่าความเหนื่อยนะครับยิ่งเพิ่ม status ก็จะโดนลดลงเรื่อยๆ จนมันถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ ตัวละครเราก็จะน็อกลงไปนอนบนพื้นเลย เราสามารถกดเร่งเวลาครับเพื่อรอให้ตัวละครตื่นได้ หรือถ้าลงไปนอนในขณะที่ต่อสู้ก็คือตายแน่นอนครับ และที่เลวร้ายที่สุดนะครับก็คือการที่ตัวละครเราไปน็อกในบริเวณที่มีศัตรูแต่ศัตรูนั้นไม่ได้อยู่ใกล้เรานะครับก็คือเราจะกดข้ามเวลาไม่ได้ก็ต้องโหลดใหม่อย่างเดียวเลย และแน่นอนครับว่า skill บาง skill สามารถเพิ่มค่าความเหนื่อยได้เช่นพวก skill ยิงยาสลบเป็นต้นนะครับ ที่ตัวเราและก็ศัตรูสามารถใช้ได้ทั้งคู่ อีกส่วนนะครับที่เป็นส่วนสำคัญเลยนั่นก็คือระบบลอบเร้นของเกมนะครับเป็นระบบที่เข้าใจง่ายมากแล้วก็มีประโยชน์มากเพราะว่าอาวุธบางอันเนี่ยมันเงียบ จนสามารถโจมตีศัตรูโดยที่ไม่ตัดเข้าต่อสู้เต็มรูปแบบได้เช่นปืนลูกดอกนะครับที่เมื่อเรายิงไปเดินหลบให้ดีก็จะพ้นสายตาแล้วครับ ศัตรูก็หาไม่เจอแล้วก็เดินกลับไป แล้วก็ศัตรูเลือดนะครับจะไม่ฟื้นฟูแม้จะออกจากการต่อสู้ก็ตามดังนั้นวิธีนี้จะเป็นวิธีช่วยให้เล่นเกมง่ายขึ้นมากครับโดยเฉพาะสายลุยเดี่ยว ด้านการต่อสู้บ้างนะครับเกมนี้ก็จะตัดเข้าต่อสู้เมื่อศัตรูเจอตัวเราโดยทุกตัวนะครับจะมี AP เป็นตัวกำกับการกระทำแล้วก็สามารถใช้ AP ในการเพิ่มป้องกันได้อีกด้วย ทั้งนี้แม้ตัวเกมเริ่มต้นนะครับจะพูดว่าสามารถหลบหลังกำบังได้แต่เอาจริงๆนะครับมันทำไม่ได้ทำได้แค่ว่ากดใช้ AP นะครับเพื่อเพิ่มค่าป้องกันแล้วก็สามารถเก็บ AP ไปใช้ turn ต่อไปด้วยได้เช่นกันครับทั้งนี้ก็ขึ้นกับ status อีกเช่นเคยครับว่าจะสามารถเก็บ AP ไปใช้ turn หน้าได้เท่าไหร่ โดยการป้องกันนะครับจะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือค่าป้องกันแล้วก็ค่าหลบหลีกโดยค่าหลบหลีกนะครับจะลดอัตราแม่นยำของศัตรูลงในขณะที่ค่าป้องกันนะครับสามารถป้องกัน damage จากศัตรูได้แม้จะโดนโจมตีตรงๆก็ตามเพราะงั้นส่วนใหญ่จะไปลงที่ค่าป้องกันมากกว่าหลบหลีกครับ ด้านเนื้อเรื่องของเกมบ้างต้องบอกว่าในช่วงแรกของเกมนะครับเกมอุดมสมบูรณ์ไปด้วย quest นะครับ มีสิ่งให้ค้นหามากมายจนกระทั่งเข้าสู่ครึ่งหลังหรือประมาณว่า Act 3นะครับที่เราต้องไปประสานงานกับฝ่ายต่างๆที่มีความรู้สึกว่าส่วนนี้นะครับมันเหมือนจะถูกเร่งให้ทำให้เสร็จๆไปเพราะว่าตัว quest มีความว่างเปล่ามากแล้วก็มีผลกับเนื้อเรื่องน้อยมากเลยทั้งๆที่ว่าเป็น quest ใหญ่นะครับ ซึ่งเกมนะครับมีหลายฉากจบขึ้นกับความสนิทว่าเราจะได้จากฝ่ายไหนเยอะกว่าแต่จริงๆคือไม่ว่าคุณทำ quest ไหนฝ่ายไหนนะครับก็ไม่ได้ลดความนิยมของฝ่ายอื่นลงเพราะงั้นถ้าพยายามเคลียร์ quest ให้ได้ทุกอันนะครับสามารถเลือกฉากจบได้เลย แล้วก็แน่นอนนะครับว่าเกมนี้มันมีเพื่อนร่วมทางให้เหมือนกันโดยที่เราจะรู้ว่าเป็น quest จากเพื่อนนะครับก็คือให้ดูที่ quest นะครับจะมีบอกเลยว่าเป็น Companion Quest ซึ่งข้อเสียของเพื่อนนะครับก็คือว่าพวกเขาเนี่ยเปลี่ยนอาวุธไม่ได้ต้องอาศัยการอัปเกรดให้เท่านั้นแล้วก็การอัปเกรดไอเทมเกมนี้นะครับวัตถุดิบหายากมากจนสุดท้ายนะครับผมก็เลือกลุยเดี่ยวเลยถือว่ายากตอนแรกนะครับแต่หลังๆพอเก่งก็ง่ายมาก เพราะว่าการโฟกัสตัวเดียวเนี่ยมันง่ายกว่าโดยคนที่จะลุยเดี่ยวนะครับควรเลือก Feat Loner นะครับที่เพิ่ม EXP 70% แต่ลดจำนวนผู้ติดตาม2คนเพื่อให้เล่นง่ายขึ้นครับ สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของด้านกราฟิกบ้างเกมนี้นะครับกราฟิกใช้ของตัว Unity นะครับเล่นมาไม่มีปัญหาเฟรมตกภาพก็อยู่ระดับที่ดีหมุนมุมกล้องได้เกมไม่กินสเปคครับ โอเคสรุปนะครับ Encased ก็ถือเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ฆ่าเวลาดีมากเลย เพียงแต่เมื่อจบรอบแรกไปแล้วก็อาจจะหมดความรู้สึกที่อยากกลับมาเล่นอีกครั้งนะครับ เพราะว่าครึ่งหลังของเกมอ่ะมันไม่น่าดึงดูดเลย แม้เกมจะมีฉากจบหลากหลายนะครับ แต่ถ้าขยันเคลียร์ quest ได้จนหมดเราก็แค่โหลดมาเล่นภารกิจสุดท้ายเพื่อเลือกฉากจบได้แล้ว โดยตอนแรกนะครับที่ผมเสียเวลากับมันมากเพราะว่าผมยังไม่ถึง Act 3ครับ การค้นหาบิวเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่สนุกดี แต่พอผ่าน Act 3ไปมันกลายเป็นว่า quest นี่มันว่างเปล่า เมืองใหม่ๆนะครับที่เราเพิ่งจะเข้าได้ก็ควรจะเต็มไปด้วยคนกลับกลายเป็นพื้นที่รกร้าง ที่มี quest อยู่ไม่กี่อันนะครับ แล้วก็ตัวละครเรานะครับที่ผ่าน Act 2มาได้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเก่งจนแทบไม่ต้องลุ้นแล้วครับทำให้เราหมดกำลังใจที่จะกลับมาเล่นรอบ 2 เพราะงั้นเกมนี้นะครับถามว่าดีไหมก็ต้องบอกว่าดี แต่ต้องเป็นช่วงลดราคาครับ อย่าซื้อราคาเต็ม โดยเกมนี้นะครับบอกตรงๆว่าผมได้มาเมื่อไหร่ผมก็ยังไม่รู้เลยครับ รู้อีกทีเกมมันก็อยู่ใน Steam แล้ว โดยช่วงลดราคานะครับเกมนี้อยู่ที่แค่ 70 บาทเท่านั้น ในราคานี้นะครับถือว่าคุ้มค่ามากครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ